มันไม่นิ่งอ่ะมันเดินเรื่อยเลย
ตัดใจต้องท้องตัวท้องตาย
โอ้ยสัตว์เข้าเป้าแล้วเมื่อกี้แต่มัน ยิงดีไหมวะคุณนัท
ถอย เดี๋ยว มาไม่ถึงนะข้างทะเลนะ
เดี๋ยวด้านละสามนัดนี่เผื่อโดน
ผมเจอแม็กเอส มันมีมันมีปืนด้วยไหมครับ เจอแต่แม็ก ผมอยู่ข้าง airfield นะเข้าด้านหลังนะอยู่ปลายสนามบินนะ คุณบินอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ท้าย
คุณบิน
อยู่ท้าย
ท้ายไหมผมอยู่ปลายอะท้ายด้านล่างนะทิศใต้นะ ผมอยู่ตรงทิศใต้อะ คุณบีม ผมอยู่ตรงทิศใต้ airfield ออกมาไหม
พอแล้วยิงมันไม่โดนพอแล้ว
ผมมีเข้าภูมิไม้นะ ฮะ